จ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บผักเด้อค่ะ อยู่ทุ่งนา นี่ต้นบักกูด อ่ะเดี๋ยวเอาใบบักกูดก่อน เอาใบบักกูดไปไว้เฮ็ดกินก่อนนะคะ นี่ อยากหยังเฮาก็เด็ดเอาบัดนี้ นี่ใบมะกรูด ไปไว้ใส่แกง ใส่ต้ม อืม โอ้ยใบนี้ หอมหอมพี่น้องตัวนี้ก็เป็นใบกะเพราจ้า เอาใบกะเพราไปนำ เพื่อได้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราก็งามงาม อืมหอมคักพี่น้อง เป็นกะเพราแท้ กะเพราแท้เลยกะเพราไทยเฮาเลยจ้า อืม งามพี่น้อง ไปนี่ต้นนี้เป็นใบเตยจ้ะ ผลต้นบักฮุงเฮากำลังงาม ตัวนี้ใบเขาเอิ้นใบหัวเสือเนาะจ้ะเนาะ เอาไปใส่ลาบเทา บักพริกบ่แม่ ใส่บักพริกอุ้ย
พุ่นต้น
หน่วยงามแท้อ้าวมาจ้ะมาเก็บบักพริกบัดนี้ นี่ก็เป็นต้นพริกจ้า หน่วยงามๆไปตำแจ่วเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อไม้นำพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปต้ม ไปแกง ต้มแจ่วก็แซ่บ แกงก็แซ่บ ถิ่มใส่น้ำกันเลย ป๊าดผักกระถินกำลังงามพี่น้อง เอาพูด เอ้ยบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเบิ่ง ท้องทุ่งท้องนาบ้านเรา บรรยากาศงามพี่น้อง
อันนี้มันจ้วงไว้สัก
มาจ้ะบัดนี้หน่อไม้จ้าบัดนี้มาเอาหน่อไม้ไปแกง
นอนนี่กับต้นนี้กับพ่อ ว่าหลายเนาะนี่ต้นนี้
ใส่ เออเออเอาตัวมันใหญ่ตัวตัวมัน
บ่จงไหวดอกมัน
เออ พอดีกินตัวนี้อุ้ยน้ำ อุ้ยนี่หน่อซ้ำนี่กำลังพอดีกิน
นั่นก็อาหารอีก ใช่ละ
พี่มาทางพี่
เออ เดี๋ยว
โอ้โอ้เอ้ยแม่งยังล่ะ ต้นพุนบ่เป็นบ่
บ่มันหึมเขาเลยว่าเสียออกอยู่
อ๋อ เป็นแต่ต้นนี่เนาะ
มันเป็นแมนกับตัวไหน
อืม
หน้าเทียงหน้าบ่าว
ต้นนั้นก็บ่เป็นบ่หรือเป็นเป็นเออต้นนั้นเป็น อืมพอดีได้แกงถ้วยหนึ่ง
มาดี กินบ่หมด
อืม
กินหลายแล้วกับพี่ตก
อืม
อืมไปเหลือบ่ใส่เลย
ตัวนี้เด้เอาใส่เลยบ่ นี่ผลผลิตเฮาพี่น้อง
นี่
ไป
นี่มันขึ้นนะตัวละนี่เนี่ย